เห็นบอกว่าคุณรังสิมันต์โรมใช่ไหม
ครับ
ทางด้านของคุณรังสิมันต์โรมเนี่ยรองหัวหน้าพรรคประชาชนแล้วก็เป็นประธานกรรมาธิการเรื่องกิจการชายแดนไทยวันนี้ไปที่ภูมะเขือใช่ไหม
ใช่ครับเดี๋ยวเปิดภาพบรรยากาศตอนที่ตัวของคุณรังสิมันต์โรมเดินทางขึ้นไปภูมะเขือเลยก็ได้ฮะวันนี้เองคุณรังสิมันต์โรมพร้อมกับคณะเนี่ยลงพื้นที่มายังภูมะเขือซึ่งวันนี้เห็นบอกว่านอกจากที่จะไปที่ภูมะเขือก็มีการไปในหลายๆจุดก็คือมีไปโรงพยาบาลด้วยแต่ว่าเบื้องต้นเองเนี่ยเดี๋ยวขึ้นไปบนภูมะเขือก่อนตัวของคุณรังสิมันต์โรมเองเนี่ยขึ้นไปช่วงแรกเองเห็นบอกว่าจะเป็นลักษณะก็คือทางขึ้นถนนเนี่ยทางลูกรังค่อนข้างที่จะลำบากมีฝุ่นตลอดทางสลับกับบางช่วงเป็นถนนคอนกรีตที่ก่อนหน้านี้เนี่ยทหารไทยมีการก่อสร้างร่วมกับชาวบ้านร่วมกับพระ
อืม เอ๊ะนี่ขึ้นไปถึงธงหรือเปล่า
ใช่ใช่วันนี้เดี๋ยววันนี้ขึ้นไปถึงธงเลยฮะก็จะเห็นว่าภาพเนี่ยเป็นไปด้วยความยากลำบากสักนิดหนึ่งนะฮะหลังจากนั้นเองเนี่ยเมื่อคณะของตัวคุณรังสิมันต์โรมเดินขึ้นไปแล้วก็มีการขึ้นไปบริเวณยอดของภูมะเขือเลยนี่อันนี้บรรยากาศตอนทางขึ้น
อ๋อ อื
เนี่ยฮะ
ม
จะเห็นลักษณะก็คือเป็นขบวนของคุณรังสิมันต์โรม
นี่ อันนี้ยังดีขึ้นหน่อยนะฮะถ้าเป็นแต่ก่อนคุณผู้ชมรู้ใช่ไหมว่ามันจะเละเลยและถ้ายังไม่พัฒนาถนนเนี่ยโอกาสจะเนี่ยเนี่ยฮะอันนี้คือฝนไม่ตกนะ
อืม ครับ
และถ้ารู้สึกก่อนนี้คุณกันจอมพลังแกไปใช่ไหมที่เละเป็นขี้โคลนเลยตอนนั้นนะแล้วก็มีห้องน้ำอยู่หนึ่งหนึ่งห้องจนตอนนี้เริ่มพัฒนาขึ้นอย่างที่บอกท่านอดีตแม่ทัพเนี่ยพลโทบุญสินถึงได้บอกว่าเราต้องรีบพัฒนาตรงนี้เพราะมันเป็นจุดสูงยุทธศาสตร์ของเราซึ่งเราปล่อยให้เขมรเนี่ยสร้างกระชงกระเช้าวันนี้คุณโรมขึ้นไปทำไม
ครับ ใช่ ครับ วันนี้เองเนี่ยก็เห็นบอกว่าขึ้นมาเพื่อจะมาดูว่าสถานการณ์เป็นยังไงบ้างรวมไปถึง มาสำรวจเรื่องความเสียหายที่เกิดขึ้นสิ่งที่แน่ๆที่คุณโรมเองฝากก็คือฝากถึงรัฐบาลเรื่องของการจัดการเยียวยาแก้ปัญหาเฉพาะหน้าให้แล้วเสร็จโดยวันนี้คุณรังสิมันต์โรมไปจุดแรกก็คือเนี่ยแหละฮะยอดภูมะเขือขึ้นไปถึงปุ๊บก็จะเห็นนี่เลยฐานธงที่มีการ
อืม
สร้างเอาไว้แบบถาวรบริเวณยอดของภูมะเขือซึ่งจุดนี้เองเนี่ยเมื่อคุณโรมเดินขึ้นเดินทางขึ้นไปถึงเองก็เห็นบอกว่ามีการเดินไปสำรวจดูบริเวณแนวลวดหนามริมหน้าผาของภูมะเขือนะฮะซึ่งตรงนี้ทหารไทยมีการนำมากั้นเอาไว้พอมองลงไปด้านล่างเนี่ยก็จะเห็นลักษณะเห็นบอกว่ามันมีบางช่วงนี่คุณรังสิมันต์โรมมีการยกกล้องขึ้นมาถ่ายฝั่งที่มองลงไปเนี่ยพื้นที่อยู่ด้านล่าง บางจุดมันเป็นของกัมพูชาซึ่งเบื้องต้นเขาบอกว่าเห็นกำแพงไหมฮะ
อื
กำแพงที่พระขึ้นมาสร้างร่วมกันชาวบ้านขึ้นไปสร้างอ่ะกำแพงที่เป็นกำแพงกำแพงก่ออิฐด้านล่างเห็นบอกว่าจะเห็นทหารของกัมพูชาด้วยบางช่วงขี่มอเตอร์ไซค์อยู่บริเวณพื้นด้านล่างมันจะมีบางช่วงที่เราซูมภาพลงไปข้างล่างนี่นี่นี่
ม ทำไมอ่ะ
ถนนข้างล่างก็คือเห็นว่ายังคงมีทหารของเขาน่าจะประจำการอยู่นั่นแหละข้างล่างและใช้ชีวิตอยู่ข้างล่างถนนเป็นทางลูกรังตัดเข้ามาเพื่อจะเป็นฐานของทหารกัมพูชาที่อยู่ด้านล่างของภูมะเขือ
นี่ เพราะก่อนหน้านี้เขาทำถนนตัวนี้เพื่อจะปูขึ้นมาบนเขาและเราตีกันซะก่อนเราปะทะแล้วไล่เขากลับลงไปเพราะฉะนั้นถนนนี่มันจ่อประเทศไทยเรียบร้อยแล้วนะฮะและยังไงต่อ
อืม ก็มีบางช่วงฮะก็คือคุณรังสิมันต์โรมก็มีการเข้ามาพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ทหารทหารที่ประจำการอยู่ด้านบนก็มีการอธิบายข้อมูลให้กับคณะของคุณรังสิมันต์โรมฟังเกี่ยวกับข้อมูลทหารและความเคลื่อนไหวของฝั่งกัมพูชารวมไปถึง
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ตัดเสียงตอนที่ชาวบ้านคุยกับคุณรังสิมันต์โรมด้วยใช่ไหม
อ่าใช่ฮะอ่าเดี๋ยวลองดูของทหารก่อนก็ได้ฮะบรรยากาศด้านบน
อืม
ข้างล่างเนี่ยคือข้างล่างเนี่ยข้างล่างทั้งหมดเนี่ยคือของเขาทั้งหมดเลยอ่าฝั่งนี้อ่าถ้าถ้าเรามองไปจากข้างล่างเนี่ย จนถึงถนนน่ะนั่นคือของเขาทั้งหมด เขามีการเสริมกำลังในช่วงที่ผ่านมา
ถ้าเป็นไปได้นะถ้าถามความคิดเห็นของชาวบ้าน
อืมคุณป้าอยากได้ยังไง
อยากคะ
อยากให้เป็นยังไง
ถ้าพูดกับเรื่องชายแดน
อืม
ก็อยากให้เรายิงไปเลย จะได้จบจบไป พระพะวงอยู่
อยากให้มันจบใช่ไหม
ไหนเราก็สงสารทหารบ้างเขาก็เหมือนลูกเรา
อืม
ใช่ไหมคะเขาก็คนไทยไม่รู้เขาจะกินยังไงถ้าฝนไม่ตกมันก็ดีไป
อืม อืม
ถ้าฝนตกล่ะ มีลูกหลานที่เขาเป็นทหารผ่านแล้วเขาบอกว่าแม่สองวันแล้วไม่ได้กินข้าวกินขนมก้อนเดียวน้ำไม่ได้อาบห้าวันแล้วเปื่อยหมดแล้วเขาว่าแต่ทำยังไงแล้วเราเป็นยายเป็นตาเขาอยู่ใกล้ๆกัน
ประโยคเมื่อกี้นี่สื่อมวลชนจะลงยังไง
คุยมา ค่ะ มันมันมันแย่มากๆไม่ใช่ว่าเราไม่คิดนะคะคิดอยู่แล้วเรา ก็ไม่เชื่อคำพูดของเขมรคือเขาบอกว่าทางเราให้ให้เวลาถึงวันที่สาม
อืม
เขาก็อยู่เฉยกูไม่ไปมึงจะทำอะไรแล้วเราทำอะไรคะ
อืม
จุดนี้เป็นอีกจุดหนึ่งเดี๋ยวคู่กันเปิดภูมะเขือค้างเอาไว้ด้วยก็ได้นะครับเพราะคุณรังสิมันต์โรมเนี่ยสสบัญชีรายชื่อและก็รองหัวหน้าพรรคประชาชนในฐานะประธานกรรมาธิการยังไปโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลชำเมงจุดที่โดนระเบิด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ใช่ไหม
ครับ
แล้วก็คุณรังสิมันต์โรมเนี่ยแหละคุณผู้ชมคงได้ฟังแล้วชาวบ้านบอกให้ยิงให้จบๆเลยได้ไหมลูกหลานเข้าไปเป็นทหารเนี่ยน้ำท่าก็ไม่ได้อาบและก็ขณะเดียวกันเนี่ยเห็นบอกว่ามีบางช่วงคุณยายท่านหนึ่งเนี่ยนำตะกร้าสานไม้ไผ่มาให้กับคุณรังสิมันต์โรมแล้วก็บอกว่าเอาจริงคือให้กำลังใจใช่ไหม
ครับ ใช่ฮะ
นี่เพราะวันนี้เอาจริงเขาก็ไม่อยากอยู่กันอย่างหวาดผวานี่นี่นี่ฮะไหนเปิดเสียงบรรยากาศหน่อย นี่ เดียวกันอ่านน่าสนใจก็คือโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเดี๋ยวขอดูซากปรักหักพังหน่อย เห็นบอกว่าชุดกรรมาธิการก็ไปดู
ใช่ครับ
เพราะมันเคยโดนระเบิดมาก่อนอ่ะเดี๋ยวลองเปิดคู่กันทางซ้ายมือนะฮะเพราะขวามือเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่เขมรเขาอยากได้ภูมะเขือแต่เขาหมดสิทธิ์เรียบร้อยแล้วตอนนี้ให้ระวังก็คือเขาสัตตโสม
ครับ
นี่ฮะซึ่งเป็นจุดสูงซึ่งก็อยู่กับเราและเขมรก็หมายจะเอาคืนอีกเนี่ยนะฮะส่วนนี้คือโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเห็นบอกว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้วันนี้เองเนี่ยจากการที่ไปติดตามสถานการณ์ทั้งหมดจริงๆแล้วคุณรังสิมันต์โรมเนี่ยบอกให้สัมภาษณ์ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
ว่าการไปภูมะเขือครั้งนี้เป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญการลงพื้นที่ทำให้เราได้เห็นสถานที่จริงซึ่งมองว่าในพื้นที่ภูมะเขือ มีหลายจุดที่เข้าลำบากทั้งเรื่องการสร้างถนนหนทางบางจุดยังไม่สำเร็จภูมะเขือมีอีกหลายจุดที่ต้องช่วยเหลือกันเช่นเรื่องถนนอุปกรณ์ต้องเฝ้าระวังเพราะถ้าหากมีการโจมตีจากฝ่ายตรงข้ามเราต้องเสริมความมั่นคงสนับสนุนเหล่านี้รวมถึงเรื่องอาหารอ๋อใช่ก่อนหน้านี้ที่มีปัญหาเรื่องจะบอกอาหารส่งช้า
อืมครับ
เพราะว่าภูมะเขือเนี่ยถนนมันยังเละอยู่เนี่ยนะฮะคุณรังสิมันต์โรมบอกอันนี้เราต้องดูและต้องทำให้เพียงพอกับกองทัพการเดินทางขึ้นไปภูมะเขือไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ก็ไม่ยากจนเกินไปแต่หาก เขาเรียกว่าเอาจริงคือถ้าสามารถพัฒนาต่อไปจากนี้ได้แล้วก็พร้อมจะรับฟังปัญหาของชาวบ้านโดยเบื้องต้น ส่วนเรื่องข่าวที่ว่ากัมพูชาตั้งอาวุธยุทโธปกรณ์อ่ะคราวนี้พูดถึงข่าวพระวิหารแล้วเดี๋ยวขวามือลองเปิดภาพข่าวพระวิหารให้ดูหน่อยนะฮะทั้งเครนทั้งบังเกอร์คุณรังสิมันต์โรมเองก็บอกว่าเออเอาจริงวันนี้เนี่ยถ้าเราขึ้นภูมะเขือเรามองไปถึงทางฝั่งพระวิหารแต่มองไปเนี่ยมันไม่ได้เห็นถึงขนาดความเคลื่อนไหวเชื่อว่าทหารเราเนี่ยจะทำงานอย่างเต็มที่เพราะตอนนี้ไงคนเขาก็เริ่มกลัวแล้วใช่ไหมว่าเฮ้ย
ใช่
พระวิหารเขมรไปตั้งแล้วแล้วของเราจุดตรงนี้เราจะต้องกันยังไงคือตอนนี้ภูมะเขือไม่ต้องกังวลแล้วเพราะภูมะเขือเรายึดคืนได้สำเร็จแล้วคุณรังสิมันต์โรมมั่นใจว่าทหารจะสามารถตอบโต้กลับไปได้ถ้ามันเกิดปัญหาขึ้นไม่อยากให้ชาวบ้านเกิดความกังวลใจส่วนการลงพื้นที่ในวันนี้เห็นบอกว่าให้ความสำคัญนอกจากเรื่องชายแดนยังมีเรื่อง
ครับ
call center ด้วยใช่ไหมซึ่งเป็นปัญหาระดับโลกอันนี้เราต้องแก้พร้อมๆกันเพราะทั้งโลกเขาก็ให้ความสำคัญเรื่องนี้เหมือนกัน
ใช่ครับ
เนี่ยนะครับ ในเรื่องของพื้นที่อย่างภูมะเขือเนี่ย เราก็คิดว่ามันยังมีหลายจุดที่อาจจะต้อง ช่วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นถนนหนทางที่ค่อนข้างใช้เวลานะครับแล้วก็อุปกรณ์ในการที่จะระมัดระวังในเรื่องของในกรณีอย่างเช่นถ้าเกิดมันมีการโจมตีจากฝ่ายตรงข้ามเช่นโดรนเช่นอะไรเนี่ยนะครับผมคิดว่าอันเนี้ยเราคงต้องเสริมความมั่นคงในลักษณะแบบนี้นะครับรวมไปถึงพวกอาหารต่างๆเครื่องดื่มน้ำดื่มอะไรต่างๆเนี่ยที่อาจจะต้องเพียงพอ การเดินทางไปภูมะเขือไม่ใช่ยังไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ เป็นเรื่องที่ยังไปได้ไม่ได้ยากจนเกินไปนะครับแต่ต้องยอมรับว่าถ้าสถานการณ์มันมีความเร่งด่วนเนี่ยนะครับมันต้องใช้เวลาพอสมควรซึ่งในจุดนี้เป็นจุดที่เราเองก็เป็นห่วงอยู่ก็เดี๋ยวคงจะได้มีการหารือกับผู้มีอำนาจนะครับในการที่จะ ช่วยกันนะครับสนับสนุนกัน นอกจากเรื่องภูมะเขือการที่เรามาที่รพสตที่แห่งนี้เนี่ยนะครับซึ่งเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่มีการถูกโจมตีนะครับโดยอาวุธของฝ่ายทางกัมพูชาเนี่ยก็จนถึงปัจจุบันเนี่ยมันยัง เอ่อเป็นสภาพที่ที่ทิ้งร่องรอยของการโจมตีเอาไว้อย่างชัดเจนนะครับเอ่อมองครับแต่ว่ามันก็มีระยะห่างอยู่นะครับผมคงไม่สรุปแล้วกันว่าว่ามันเป็นยังไงเนาะแต่ว่า ผมเองก็พูดคุยกับทางฝ่ายทหารว่าทางกัมพูชาเขาก็มีการเตรียมการอยู่พอสมควรแต่ผมไม่อยากให้พี่น้องกังวลจนเกินไปนะครับเอาว่ารอข้อมูลจากทางการถ้าเกิดว่ามันมีเหตุอะไรเกิดขึ้นเนี่ยนะครับผมคิดว่าทุกคนมีบทเรียนทุกคนเห็นแล้วว่ามันเกิดเกิดอะไรขึ้นต้องทำอะไรเนี่ย ก็เอาว่า สำสำสำคัญที่สุดคือการสื่อสารภายในของเรานะครับให้มีความพร้อมสูงสุด แล้วก็ในเรื่องของการเยียวยาเนี่ยณวันนี้ก็พยายามที่จะพูดคุยกับรัฐบาลเพื่อให้มันเกิดการเร่งรัดในเรื่องเหล่านี้ อย่างแม้กระทั่งไฟฟ้าเนี่ยนะครับถ้าเป็นร้านค้าอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็ยังไม่ได้รับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราอยากให้เกิดความมั่นใจว่าเวลามันมีเหตุการณ์ความรุนแรงเกิดขึ้นเนี่ย ทุกคนก็จะได้ไม่ต้องพะวง ว่าภาวะพะวงว่าเดี๋ยวจะไม่ได้รับการเยียวยาหรือเปล่าต้องอยู่เฝ้าบ้านหรือเปล่าไอ้แบบนี้มันไม่ควรจะเกิดขึ้นดังนั้นเนี่ยการสร้างความมั่นใจในเรื่องของการเยียวยาเป็นเรื่องสำคัญที่ทำให้พี่น้อง
นี่ฮะอ่ะเพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้ก็ ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งในการจะได้กลับไปพัฒนาประเทศของเราเนี่ยนะฮะโดยเฉพาะเรื่องความมั่นคงตามแนวชายแดน